สวัสดีครับ วันนี้เป็นเช้าวันเสาร์ที่ สิบ กันยา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้ก็จะเดินทางไปที่ Impact เมืองทองนะครับ เพราะว่าวันนี้มีงานมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้นะ ซึ่งลูกค้าผมหลายคนไลน์เข้ามาถามแล้วก็โทรเข้ามาถามว่า ควรจะไปดีไหมนะ ผมก็เลยบอกว่าอย่าไปเลยเสียเวลา นะครับ แต่ว่าผมเองอาจจะไปจะไปถ่ายให้ดูว่ามันเสียเวลาจริงหรือเปล่า หรือว่าที่ผมแนะนำลูกค้าไป ผมอาจจะพูดผิดก็ได้นะอาจจะ อาจจะดีก็ได้นะ แต่จากประสบการณ์ที่ผมไปมาเนี่ย สองครั้งไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับ แต่ว่าครั้งล่าสุดที่ผมไปคุยกับเจ้าหนี้โดยตรงที่จังหวัดสุราษฎร์เนี่ย ไม่ได้มหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้คือเจ้าหนี้นัดเองโดยตรงนะ แต่ถ้าเกิดงานที่มหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้เคยไปครั้งแรกที่สุราษฎร์ ก็คุยกันงูปลาปลาพื้นๆ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรลงลึก ไม่มีอะไรที่เป็น option พิเศษเลยนะครับ แล้วครั้งที่สองไปที่ชัยภูมิ อันนี้หนักเลยนะ คือเจ้าหนี้ไม่มา <laughs> มาแต่ลูกหนี้นะครับกรมบังคับคดีบอกเฮ้ย เอ้า ทำไมเจ้าหนี้ไม่มา เอางั้นพี่เอาเบอร์ไปคุยกันเองแล้วกัน เออ คือ ไม่มีประโยชน์เลยเลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปครั้งนี้แหละ ที่งานมหกรรม น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายของปีแล้วนะฮะ วันที่แปดถึงสิบเอ็ด กันยา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ว่า วันนี้ผมอัดคลิปเนี่ยเป็นวันที่สิบนะ พรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง แต่ว่า ไม่แน่ใจว่าคลิปนี้จะออกเมื่อไหร่นะฮะ แต่ว่าเอาเป็นว่า จะออกไปเมื่อไหร่ก็ตามมันคงเลยวันไปแล้วแหละ แต่ว่าครั้งปีหน้าถ้ามีอีก เพื่อนๆตัดสินใจกันเอาเองแล้วกัน เดี๋ยวดูจากคลิป ว่าควรจะไปไม่ควรไปในปีหน้านะฮะ ก็เดี๋ยวติดตามมันแล้วกัน เดี๋ยวผมอาจจะเข้าออฟฟิศก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูที่ Impact กันว่ามีอะไรน่าสนใจ
ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ Impact แล้วนะฮะ เรากำลังจะไปที่ฮอห้านะฮะ ตอนนี้เราอยู่ฮหกนะฮะ เราไปที่ฮห้านะครับ งานมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้นะครับ งานนี้ใครจะเข้านี่ก็ต้องแอบแอบนิดนึงนะ <laughs> เพราะว่าคนจะเข้าฮห้างานมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้ นี่แปลว่าคุณจะต้องเป็นหนี้นะ แล้วคนไม่เป็นหนี้คงไม่มานะ แต่ผมไม่เป็นหนี้นะ แต่ผมจะมา อ่านี่ และมีพยาบาลรอรับ คนเจรจาหนี้แล้วไม่ผ่านแล้วเป็นลม นะนี่นะ เจรจาหนี้ไม่ผ่านแล้วก็เป็นลมก็มีพยาบาล คอยปฐมพยาบาล นี่นะ มหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้สินครัวเรือนเราจะเข้าไปดูกัน ว่าบรรยากาศเป็นยังไง เนี่ยนะฮะอย่าให้ไปเห็นหน้าผู้คนเยอะนะเพราะว่า มันจะเป็นงานมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้ จะไม่ดี นี่นะฮะเขาก็จะเป็นบรรยากาศอย่างนี้นะ เราคงเข้าไปไม่ได้แหละ นี่นะจะมีการไกล่เกลี่ยหนี้ก่อนฟ้องหลังฟ้อง อันนี้ก็จะเป็นบูธอันนี้ก็ตอนนี้จะเป็นลงทะเบียนอันนี้ถ้าคนยังไม่โดนฟ้องนะฮะจะอยู่บูธนี้แล้วก็ อันนี้คือลงทะเบียน หลังศาลพิพากษานี่คือมีการมีความพิพากษาแล้วนะครับนี่นะครับก็คืองานมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้นะครับเราก็จะเข้าไปไม่ได้นะ เพราะว่าเขาจะไม่ให้ถ่ายคลิปในที่ผมบอกว่าถ้าเกิดถ่ายคลิปมันก็จะติดหน้า ลูกหนี้นะฮะมันก็จะมีก็จะเป็นกฎหมายที่มันไม่ดีแต่จริงๆก็ไม่ควรถ่ายเขานะ <laughs> นะครับอันนี้คือมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้นะฮะสินครัวเรือนนะครับใครที่ยังไม่มานะฮะก็รีบมานะครับผมก็โดนเขาไล่ออกมานะอย่างดีนะไล่แบบสุภาพนะไม่ไม่ได้ไล่แบบแบบหมูหมาเท่าไหร่นะ <laughs> ก็ยังโอเคอยู่นะฮะโอเคนะก็ให้ดูตามนี้แหละบรรยากาศก็จะประมาณนี้นะเขาก็จะแบ่งแยกลูกหนี้เป็นกลุ่มลูกหนี้โดนฟ้องลูกหนี้ยังไม่โดนฟ้องนะฮะหรือลูกหนี้ที่โดนฟ้องแล้วบังคับคดีเขาจะแบ่งเป็นกลุ่มๆแล้วเขาก็จะมีเจ้าหนี้นะฮะอยากให้ดูแล้วกันว่ามีใครมาบ้างนะครับก็จะมีกระทรวงยุติธรรมนะฮะแล้วก็กรมบังคับคดีนะฮะแล้วก็กรมคุ้มครองสิทธิ์นะก็มีบริหารสินทรัพย์อิสลามแบงก์บริหารสินทรัพย์สุขุมวิทซิตี้แบงก์อ่า เจ เอ็ม ที นะฮะแล้วก็ เค บี เจ Capital นี่ไม่รู้จักนะน่าจะเป็นของ เจ เอ็ม ที เหมือนกันนะแล้วก็สินทรัพย์ เจ เค นี่ก็เพิ่งร่วมร่วมจัดตั้งกับกสิกรนะฮะแล้วก็ เอส จี Capital กลต.กรุงไทยกรุงศรี เค ที ซี ธอสแล้วก็ FinTech นะก็จะประมาณนี้อ่ะนี่มีอีกนะก็จะมีกยศด้วยนะกยศ เอส เอ็ม อี Bank ธกสออมสินนะครับ Toyota Leasing Isuzu Leasing อ่ะจะประมาณนี้แบงก์กรุงเทพแบงก์กสิกรนะก็ฝากไว้ตามนี้แล้วกันนะสำหรับงานมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้ผมก็โดนไล่ออกมา เขาไม่ให้ถ่ายก็ตามนั้นนะครับแต่ผมเคยไปถ่ายที่สุราษฎร์ก็ไม่เห็นเขาไล่ผมแบบนี้นะ <laughs> ก็โอเคนะไม่เป็นไร นะก็เพื่อนๆหลายคนที่มีปัญหาหนี้สินยังไงก็แต่ผมคงทำคลิปนี้แล้วคงกว่าจะได้ออกก็คงจะหลายวันนะฮะก็คงจะเลยไปแล้วแหละปีหน้าฟ้าใหม่ถ้ามีไงก็ลองมาดูแล้วกันนะครับ โอเควันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ